สวัสดีครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิมาลองชุดใหม่ครับ สิมาแกะต่อนำครับ เพิ่งเฮ็ดเสร็จครับเฮ็ดมาดนแล้วครับ ชุดนี้ใช้เวลาเฮ็ด เกือบเดือนครับ บ่ค่อยได้เฮ็ดครับ เฮ็ดเทื่อละนิดเทื่อละหน่อยครับ ลองดูครับครั้งแรกครับ ชุดนี้เป็นผ้า เป็นคือผ้าร่มครับ แต่ว่าข้างในมันสิเคลือบแบบนี้ครับ เคลือบ ข้างนอกจะเป็นคือผ้าร่มครับ เป็นคือผ้าไดลอน สองชั้นครับ ชุดนี้เป็นพัดลมใหญ่ครับ พัดลมใหญ่สองตัวครับ กับพัดลมน้อยตัวหนึ่ง ครั้งแรกครับ ลองเบิ่ง หนาครับ หนักพอสมควรครับ น่าจะหนักประมาณชุดผ้าหนังครับ แต่ว่าใส่สบายครับ อ่อน นิ่มดีครับ บ่แข็งคือผ้าใบครับ เป็นสองซิปครับ ข้างในก็มีกระเป๋าครับ ข้างนอกก็มีกระเป๋าครับ ไปเบิ่งกันครับ ทดลองกันเลย หืม หกบก เออ ลองชุดใหม่ครับ ไปเจอกันหน้ารังครับ เริ่มมีน้ำแล้วครับ ช่วงนี้ฝนตกดูครับ เดี๋ยวใส่ชุดก่อนครับ แบตเตอรี่ครับผม สายครับ สวยงามครับ เต็มครับ ตีรอบสองครับ ห่างจากรอบแรกประมาณเดือนหนึ่งครับที่ผมลงคลิปไว้ครับ ลูกงามแม่งครับ เต็มเลยครับ สุดยอดครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันอีกรอบหนึ่งครับ ชุดใหม่ครับ ชุดนี้ตอนแรกว่าจะเฮ็ดไว้ใส่เองเหรอครับ เฮ็ดมาดนเหรอครับเฮ็ดทีละนิดทีละน้อยครับ ใช้เวลาเฮ็ดมานี่ เป็นเดือนเหรอครับ เฮ็ดชุดให้ลูกค้าแน่กับเฮ็ดของเจ้าของแน่ครับ พอดีไปเห็น ผามาครับ มีผืนเดียวครับผ้าแบบนี้มันเป็น เหมือนผ้าล่มครับแต่ว่ามันข้างในมันจะเคลือบ เป็นสองสั้นครับ เดี๋ยวชุดนี้ก็เฮ็ดเป็นสองสั้นน้ำครับ หนาครับ ใส่สบายครับนิ่มบ่แข็งคือผ้าใบครับ หมวกแบบนี้ก็ แนมเห็นชัดครับทัศนวิสัยกว้างไกลดีครับ สุดยอดครับ ติดพัดลมสามโตครับแต่ว่าตอนนี้ผมเปิดอยู่แค่สองโตครับ เปิดแค่ตัวน้อยที่ดูดอากาศออกครับ กับตัวใหญ่ที่เป่าอากาศเขาครับ ตัวใหญ่อีกตัวหนึ่งไม่ได้เปิดครับ เปิดแค่ตัวเดียวครับ สุดยอดเลยครับ
ใส่ถุงมาแบบนั้น อย่าไปเทในเมียงน้ำแข็งโอ้เสียดายน้ำแข็ง โอ้ย มันอยู่ในหัน ซื้อว่าเท่าไหร่เลย
เฮ็ดแล้วอีก
ซื้อเองนี่บ่เองเนาะ
โอ้ยเงียบขายกูเลย
เนาะ
คือว่าสองพันหรือสองพันเท่าไหร่ครับ
สองพันสอง
สองพันสองอย่าง
อีกจะหน่อยสิสองพันหาเนาะวัน
ที่มาสองพันห้า
ขึ้นเรื่อยๆเรื่อย
มีคนมาเอาอยู่บ่เลย
ชุดนี้ว่าท่านได้ขาย
ขาย ขายเป็นสิบฟุตแล้ว
โอ้จงบ่ได้ทำมาหากินบ่ได้เฮ็ดลำบากคือบักแสงเหรอซั่น
สุดยอดครับ ชุดไม้ครับ
อ่า สูตรไผสูตรมันเนาะ แล้วมันจะปลูกคู่กันเลยบ่ นี่ให้กูกิน
เอาคือการเป็นกัน
ปลูกคู่กันกับปลูกดิน่าแต่งกิ่งใส่กิ่งใส่กัน มันเป็นก่อนอย่าตั้งใจวาดภาพรู้แล้วนั่น
มันเป็น
ลูกปลูกอะไรก็เป็นเป็น
นี่ครับ
เราเดี๋ยวจะห้องน้ำ
สวิตช์ปิดเปิดครับ สองตัว เป็นแยกครับพัดลมสองตัวข้างในครับ
แบบไม่
ตัวใหญ่ครับ แล้วก็มีตัวน้อยอีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้ ตัวนี้สิติดตลอดครับ ปิดบ่ได้ครับ เป็นตัวดูดอากาศออกครับ ครับ สายไฟ
มันจะปูน้อยยังสิบโต ปูว่ายี่สิบห้าโตยี่สิบห้าโตก็ล่างเจ้าสิบโต
ครับ
โทรหา
นี่แบตที่ผมใส่ครับ
ยามันสิให้ยากันมาสิ
เดี๋ยวไปเบิ่งต่อกันครับ
แบบนี้นี่ บนมันเป็นไงแบบนี้มันบ่
นี่ครับ สวยงามครับผม เต็มทุกแผ่นเลยครับ อันนี้เป็นแผ่นไต่ครับ อีกแผ่นหนึ่งบ่ได้แกะมาครับ เต็มคือกันครับ แบบนี้ครับ เอาไว้มันเฮ็ดห้างต่อครับ ปล่อยให้มันห่างครับ สวยงามครับผม คลิปนี้ขอลากันไว้เพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวสิท้ายให้เบิ่งเรื่อยๆครับผม สวัสดีครับ